ค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มสตรีมสดไลฟ์สดใน TikTok กันนะคะ ก็เลยเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกใช้ใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้ยอดผู้เข้าใช้งานกว่า เจ็ดหมื่น กว่าคนแล้วนะคะ สามารถกดเข้าใช้สามารถกดเข้าไปสมัครกันได้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตัวนี้อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กสองติ๊กนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินเข้าไปแล้ว สามารถย้อนกลับกันไปได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ ในหมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของ TikTok นะคะ กดไปที่แพลตฟอร์มของ TikTok นะคะ เป็นบริการของ TikTok เลยค่ะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้จะเลือกเป็นบริการของเพิ่มสตรีมไลฟ์สดนะคะ เป็น เอส วี หนึ่ง เลยนะคะ คุณภาพดีเลยนะคะ บริการตรงนี้นะคะ ก็เลือกเป็นด้านบนสุดนะคะ อธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโปรเจกต์จะใช้บริการ บริการสักครู่นะคะ ต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไปสัก สิบสองนะคะ ในราคา สิบสาม บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ แล้วการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อังเปา Wallet Crypto Perfect Money นะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยค่ะ มาดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของตนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นสามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ ส่งให้แอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือนะคะ ตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยค่ะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok กันนะคะ ตอนนี้ยอด ยอดคนดูสตรีมสดก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปังของช่อง ลองให้เว็บไซต์ตรงนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ดูนะคะ